สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด หนุ่มเจอหญิงสาวเดินกลางถนนกลางดึก ตัดใจทิ้งไม่ลงกลัวเป็นอันตราย ตัดสินใจช่วยเหลือ จนตำรวจมารับไม้ต่อ เรื่องราวน่าประทับใจนี้ถูกถ่ายทอดโดยเพจ เฟซบุ๊ก รายหนึ่ง โดยเขาเล่าว่าขณะที่กำลังกลับจากทำงาน ได้เจอหญิงสาวคนหนึ่งเดินอยู่คนเดียว เขาเห็นว่าดึกแล้วทางก็เปี่ยวจึงจอดรถถาม ได้ทราบว่าหญิงสาวจะเดินกลับบ้าน แต่สงสัยว่าเธออาจจะมีอาการผิดปกติ เพราะพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่อง จึงตัดสินใจช่วยเหลือ พาหาข้าวกินและแจ้งตำรวจมารับเธอไปดูแลต่อ หลังจากเรื่องราวดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป ได้มีชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาแสดงความชื่นชมในความมีน้ำใจของหนุ่มรายนี้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก T-News อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ